เอาตัวแบบ
อ๋อนี้บวกแล้วบวกแล้วบวกแล้วครับบวกแล้วงอบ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 มีใครล่วงไปแล้วโอ้ยล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว เพื่อนเราแตกไปหนึ่ง
พี่มีข้าวป่ะเพื่อน
กูแดกไปแล้ว เมื่อกี้นี้หมด
ไอ้เบา เบาพี่มีข้าวไหม
อะไรตอน
กูมา
ไม่มีตอน
มีตอนเปล่าเลย
พี่มีข้าวไหมพี่
เป่า
เป๋า395พี่
คนนึงเขามี33ขอเพิ่มคนนึง
อีกนิวมาอีกนิวมาอีกนิวมา
พลิกไปพลิกไป
ผู้ชม
มา
ผู้ชมมายืนบนแท็กผู้ชมพี่ดมตรงพี่ผู้ชมมายืนบนแท็ก
เฮ้ยมานี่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  ไอ้ตอด ไอ้ตอด
ทุกคนอ่ะทีนี้ มันคงไม่ว่าหรอกที่พี่เลือกแบบเนี้ยไม่เป็นไรเราเสียเปรียบเราจะเล่นปืนแค่3กระบอกในขณะที่เขามี5นะ เขามีไม้เยอะเรามีกี่ไอ้กิวไอ้ดุ๊กไอ้อ้วนไมกี้4คนปืน โอเคโตจะเล่นปืนแค่พี่คิมแล้วก็อาเธอร์3คนห้ามควักเพิ่มแต่แฟร์เขาห้ามควักเพิ่มชนะอุ้มหมดแพ้โดนอุ้มหมดแค่นั้น
ไอ้ตอด
กูปลดล็อกแท็กกูก่อนเผื่อแพ้
พี่พูดอะไรอ่ะ
พี่พูดอะไรอ่ะ
พี่เป็นคนเสนอเขาด้วยพี่จะพูดเผื่อแพ้ไม่ได้นะเว้ย
ไอ้เหี้ย
พี่ดำไหนนั่งรถมาแล้วบอกไหว
เขามีทั้งมีดทั้งปากแดงมีทุกอย่างเขาบอกว่า
ไม่ไหว
แพ้
เขาพูดกับเราเหมือนแบบเหมือนเขาเป็นด้อยเราอะแต่เราเป็นรองเขาทุกอย่าง
ไหวจริงไหวจริงไหวจริง
ไอ้ดุ๊กไอ้ดุ๊กกับกูเลย
ไอ้บิลลี่แคทนะ
ใครมีเกาะล้วงปืนได้สบายนะบอกไว้ก่อนนะ
ใคร
ลงมาแทนบิลลี่คนนึงดิ
บิลลี่คนนึงดิ
ลงมาแทนคนนึงลงมาแทนคนนึง
ลงมาแทนบิลลี่คนนึงไอ้
พีเล่นไปดิพีเมื่อวานไม่ได้เล่นอ่ะไปเล่นดิ
พี่มาพี่ครูสลาลงมา อ่ะทีนี้มึงฟังกู เหมือนเดิมนะ
บอกวิลลี่ก่อน
ถ้าโดนยิง ไม่ต้องถอย ถ้าสมมติตรงเนี้ยไม่มีพ็อป ย้ำนะไม่มีพ็อปตัวชุบบูทเพื่อนเอาเลย ไอ้เหมือนกันนะอันนี้เราต้องโฟกัสตัวชุบนะ
คุยเยอะๆนะเว้ยๆไม่เอาแย่งกันเล่นนะ
คุยเยอะ
อันนี้ใครไม่เล่น
ไม่ประมาทนะไม่ประมาทพี่ว่าเขามีฝีมือแต่เขาแค่อาจจะด้อยเราเรื่องจิตใจนั่นอะไร
นู่นมันเยอะอยู่นู่นอ่ะ ขวา
แค่นั้น
กูไม่ชุบนะกูใส่เกราะคาร์บอนนะชุบไปไม่ได้อะไรนะ
ถูกต้องไอตัวไม้อ่ะไม่ต้องชุบ
คนไม่เล่น
ไอสัตว์อย่าให้กูด่าไม่ต้องชุบนะคนไม้อ่ะ
ไม่ได้
พวกไม้อ่ะ
ไม่ต้องชุบ
มึงไง
อ๋อโอเคจานเห็นแล้วเห็นละ
ไม่เราจะไปยืนตรงนู้นป่ะเราไปยืนตรงนู้นป่ะจะได้แยกไปเลยหรือไง
มันจะได้เห็นนะเราไปกันไหมพี่เราไป
ป๊าป๊าบอกว่าให้ยืนตรง
เอาเหรอ
มึงใช้วิธีการดันไปเรื่อย
ๆอะไรนะรู้บอกว่า
พอดันเข้าไป
บอกว่าให้อยู่ตรงนี้
เข้ามาล้วงเอาตัวที่ตายแล้วเขาจะกระจายกันเองในขณะที่เราสติ๊กกันๆแค่นั้นไม่ต้องอุ้มศพไม่ต้องอุ้มศพเดี๋ยวปืนอุ้มกันเองพวกมึงไม่ต้องอุ้มศพ
เดี๋ยวขยับไปเรื่อย
แค่นั้น
ไปพี่
เวลาเพื่อนโดนยิงเวลาเพื่อนโดนยิงไม่ต้องรอนะเดินเข้าไปเลยไม่ต้องรอสเปซเพื่อน
ไปเล่นดิปะ
พร้อมไหมพี่
มึงไม่เล่นไงถ้าเป็นยืนแอคไอ้เหี้ย
พร้อมยัง
เมื่อวานก็ไม่ได้เล่น
ไฟนี้ก็แพ้ดิกะเพราไม่ลง
ว่า
อะไรนะ
มันไม่ต้องถึงมือกูหรอก
คือเคคือ
ไม่งั้นไฟนี้ก็แพ้ดิกะเพราไม่ลงอ่ะ
มันอยู่ไหนของมันวะ
คนเท่า33
อยู่นี่พี่ชาย
เหี้ย
เทนนิ่ง
แพ้ชัว
เอา33หรอ
ตัวตึงไม่ตรง ไม่ลง
ก็ตรงนี้3ตรงนู้น3ไงก็เป็น39
ไอ้รู้มันด่ามึงโง่ทางอ้อมอ่ะเมื่อกี้มาวนมาสอนมึงด้วย
เดี๋ยวกูจะจับตัวไอ้รู้เลย
จริงมึงจับมันเลย
มันไกลไปอ่ะพี่โด
ใครเขา
เห็นนะเห็นนะ
ใครโหเหี้ยตัวพวกแม่นเหมือนสไลด์ไปอ่ะ
แต่เราตัวแบบ
อ๋อนี่บวกแล้วบวกแล้วบวกแล้วครับบวกแล้วงอบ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 มีใครล่วงไปแหละโอ้ยล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว เพื่อนเราแตกไปหนึ่ง
ไม้
โอ้ล้มเฉยๆแต่ไอเว่นล่วงไปอีกตอนนี้พยายามโอ้ยแล้วปืนโดนล้วงหลัง คิมกำลังโดนล้วงก็ยังจุกอยู่คิมไปก่อนเราโดนยิงไม่ล้มด้วยอย่างบ้า
เลยนอนตายมากตอนนั้นนอนตายนานมาก
จังหวะนี้ครับ
ตายไม่มีใครชุบอีรู้ชุบอยู่คนเดียว
คิมต้องอุ้มเพื่อนมาอุ้มนี่ยังไงเนี่ยเอ้ย
พี่
ทางซ้ายบัตรพยายามล้วงหลังอยู่ตอนนี้
แต่สีดำ
ตอนนี้ยังไงไทม์เหลือปืนคนเดียวไทม์เหลือปืนคนเดียวโดนล้วงตาย ทีนี้เหลือวงไฟข้างในโอ้เคลียร์แล้วทางนี้
โอ้พี่
จบ
ไอ้เหี้ยไอ้ปืนชุบไทม์
เคลียร์แล้วข้างในเคลียร์แล้วทางนี้
รู้เรื่อง กระเบื้องแตก จบ มันไม่ต้องถึงมือกะเพราจริงถ้ากะเพราลงก็คือ10 วิหายหมด
ปล่อยกิ๊กขวาแตก
จบ
เร็วจริง
เรียบร้อย รออยู่คมด่าเขียวไปที
เราชุบกันอยู่ไม่กี่คนเองแบบเห็นเลยอ่ะ
จริงเอาดิพี่ ต้องโดนแล้วนะ ต้องการเวลา เอา
ไม่หมายถึงว่ามันตายกันไม่กี่คนเองที่หมายถึงอะ
โอเคแต่หนูเห็นว่าคนที่นั่นเดิมนะอันนี้
แต่ไอคิมเป็นใครวะน่ะเป็นทำไมมันถึงมันอุ้มวะงง
ตอน
อะไร
อุ้มไอคิมอุ้มชุบเฉยเลยเมื่อกี้
อ๋อน่าจะมันน่าจะอ่านสถานการณ์แหละว่าน่าจะชิว มันก็เลยชุบหรือเปล่าปืน
เรียกพี่
ว่าไง
ไม่
ให้ก็ได้พี่
เขาถามหาพี่
เดี๋ยวขับรถไปดีกว่าจะไม่ต้องเดิน
รถกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอจูมึงไปลุยกับเขาด้วยเหรอ
ไอผมไปดูฝั่งขวานู้นไง
ไปดูแล้วมึงปล้นทำไม
อะไรก็จบเลย แค่รีเช็คให้ว่าแบบเอ้ยของปล้นครบนะอย่างเงี้ย
ว่าแล้วไม่เคยเหลือให้กูเลย
เขาบอกว่าเรียกตรงนู้นไป
เพราะอย่างงี้นี่เอง คือเมื่อกี้คือแบบโอเวอร์ตายหน่อยมาก ไปพี่ไหมเผา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปรอไปกับบางเลยพี่
โอเคแล้วหมอมาไหม
เอาให้ก่อนเร็ว
พี่ดำมาห่อพร้อมกันนะพี่หรือว่าให้ผมห่อเลย
เอาพร้อมกันเอาพร้อมกัน
เรียกอะไรพี่
ไหนบอกเมกะโฟน
ใครเห็นภาพมั้งวะไอ้เหี้ย
พี่เรียกอะไรพี่เรียกอะไร
ตอนวิ่งเข้าไปกูภาพตัดไว้
358 358
ตัวเป็นพี่
ไปอย่างไวเลยกูอ่ะไอ้เหี้ย
ศพมันเหลือใครไม่ได้ถือศพมาถือศพหน่อย
บ้า
เฮ้ยเดี๋ยวแทงออกให้ก่อน
ถึงปะว่าไง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ถึงเหรอถึงไป
ห่อเลย
ห่อเลยห่อเลย
เฮ้ยใครมีข้าวบ้างวะ
ยังไม่เคลื่อนที่เลยนะเนี่ย
ไม่ถึงว่ะ
อยากจะรู้
ศพเดียวพอ
เดี๋ยวห่อให้มาเดี๋ยวห่อให้
เฮ้ยอย่างเงี้ยถึงอย่างเงี้ยถึงแน่
ทำไมบางต้องไม่ขับ
ต้องถอยต้องถอย
พี่โดมเมาเอาไปศพไปปะ
ทำไมอ่ะ
พี่มีเยอะพี่มีเยอะพี่
เดี๋ยวเอาโอเคให้ไป
เฮ้ยไอ้บอลเลอร์คันนี้จอดดิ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 
ไปเลยดูไปเลย
ไม่พอเหรอพอปะเอ้า
พี่อ้วน
เฮ้ยงั้นเอามาศพนึงเอามาศพนึงเอาศพนึง
พอออกมาหลาย
ได้ได้ได้
เคสยังไม่เคลื่อนที่เลยอยู่กับที่
ได้ได้แล้ว
พี่มีข้าวในตัวไหม
ไม่มี มีแค่ของส้ม
แต่พี่ต้องกินไหม
ไม่ต้องกิน
พวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
กันเราที่อยู่บนหลัง don't wanna talk to be the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
แบนบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.